สงครามและภาษีทรัมป์เนี่ยจะทำให้สหรัฐกลับมายิ่งใหญ่ไหมราคาพันธบัตรพุ่งขึ้นจากความกลัวปัญหาหนี้และการตั้งภาษีกำแพงภาษีเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหากับสหรัฐก็มาอ้างอิงเศรษฐกิจไทยเนี่ยทำไมประเทศไทยกลัวหมูสหรัฐมากเลยอ่ะเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยครับประเทศเราเป็นประเทศผูกขาดติดอันดับโลกเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้เราไม่สามารถดึงประเทศไทยขึ้นมาได้สินค้าประเทศไทยแพงมากได้ต้นทุนต่ำกว่าเขาแต่ขายของแพงก็แปลว่ามีคนได้กำไรมหาศาลค่าไฟที่เวียดนาม สองจุดสาม ค่าไฟที่มาเลเซีย สองจุดสามเจ็ด แล้วประเทศไทยมันเป็นเทวดาไงค่าไฟที่ สี่จุดหนึ่ง ทั้งๆที่รัฐ support ด้วยนะมันทำไมแพงขนาดนั้นคุณผลิตไฟยังแพงเลยอ่ะแล้วคุณจะสู้กับใครได้ก็คือประสิทธิภาพอันแรกก็ตกแล้ว ดีบีซัวเถาสวัสดีครับเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทย ตอนนี้ไทยเรา มีสถานการณ์เหมือนที่ผมเคยเจอเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้ปี สองห้าหกแปด ผมว่าสถานการณ์มัน อึมครึมเลยตอนนั้นผมจำได้ว่าผมไม่คิดว่าเศรษฐกิจไทยจะล่มสลายโอ้ยตอนนั้นเศรษฐกิจดีมาก ผมก็ขายรถอยู่ขายดีมากพอกรุงเทพเริ่มมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปิดไฟแนนซ์เนี่ยผมก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะมีผลอะไร แต่แล้วมันก็กระทบมาถึงผมจนได้นะ แล้วผมก็เดี้ยงไปนะตอนนี้เราก็เลยมีประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความไม่เชื่อแล้วความไม่รู้นะครับเราก็เลยมาวิเคราะห์กันวันนี้แหละครับว่าบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ที่อายุสามสิบตอนนั้นผมอายุสามสิบคุณจะต้องเชื่อ คุณจะต้องรู้แล้วคุณจะต้องเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจมหภาคเนี่ย มันกระทบเทือนต่อเราครับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยก็จะกระทบกระเทือน จงเตรียมตัวให้พร้อมตอนนั้นผมเตรียมตัวไม่ดีครับผมก็เลยเจ๊ง เจ๊งไม่ใช่เจ๊งธรรมดาครับเจ๊งแบบล้มเลยครับก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้เราแกร่งมาทุกวันนี้เพราะว่าเราเจอสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตละนะฮะบังเอิญที่ความดีก็คืออย่างหนึ่งคือว่าเราเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวก็เลยรอดมาได้เพราะว่า ต่างคนต่างช่วยกันนะฮะ แล้วก็ฟื้นกลับมานะครับตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วมันใหญ่กว่าแต่ก่อนสิบเท่านะ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้เงินทั้งโลก กำลังไม่พอที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคำนี้น่ากลัวนะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าภาระดอกเบี้ยมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ที่เป็น ค่าจ่ายดอกเบี้ยมันทำให้งบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปจ่ายดอกเบี้ย อะไรกันเนี่ย ประเทศบ้าอะไรเนี่ย แล้วคุณคิดว่าจะทนไหวได้ยังไง แล้วทุกคนก็ไม่สนใจ เครื่องพิมพ์แบงก์สิบสี่แท่นพิมพ์ใหญ่มหึมาโรงพิมพ์แบงก์ของอเมริกา อีลอน มัสก์เข้าไปดูมาแล้ว เขาบอกว่าเครื่องพิมพ์แบงก์ยังร้อนเลย แค่พิมพ์นะครับ ไม่ได้สร้างอะพิมพ์นะครับ เพื่อเอาเงินมาซื้อของ แล้วเราก็เอาเงินที่ขายของได้เนี่ย เอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนั้น คนทั่วโลกไม่ทำแบบนั้น เอาเงินเนี่ย ไปทำอย่างอื่น อเมริกาจะเป็นยังไง นั่นแหละครับ คือโจทย์ที่ทุกคนทราบ คำตอบ สงครามโลกครั้งที่สาม จะเกิดขึ้น รีเซ็ตโลกใหม่ครับ จะเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ โลกตอนนั้นนะมันจะเป็นตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าใน สี่ ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะไปเจอสิ่งที่ผมพูดในเมื่อสักครู่นี้ครับ จุดมุ่งหมายของสงครามโลกครั้งที่สาม ผู้ได้รับประโยชน์สูงสุดคือใคร บริษัท Big Tech เอ ไอ เอ จี ไอ นะ สงครามและภาษีทรัมป์เนี่ย มัน จะทำให้สหรัฐกลับมายิ่งใหญ่ไหมสหรัฐจะได้ประโยชน์ไหมครับ สงครามโลกครั้งที่สาม ผมก็ยังสงสัยอยู่ ยุทธศาสตร์ Make America Great Again การเก็บภาษีนำเข้าทั่วโลกเนี่ย การโจมตีกลุ่มบิดของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ปัญหาหนี้สาธารณะ ปัญหาอัตราดอกเบี้ย ปัญหา เรื่องการที่จะดึงกำลังผลิตกลับสหรัฐ หรือแม้กระทั่งการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสงครามเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์จะทำได้มัน มันขึ้นอยู่กับสิ่งเดียว bond shock ราคาพันธบัตรพุ่งขึ้นจากความกลัวปัญหาหนี้และการตั้งภาษีกำแพงภาษีเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหากับสหรัฐนะฮะ ดอลลาร์อ่อนอ่อนอ่อน ทองคำแพงขึ้น ตลาดหุ้นสหรัฐพังนะฮะ ที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดมาหลายครั้งนะ แต่ผมเห็นวัฏจักรมาแล้ว เรามองเห็นแล้วล่ะ สิ่งที่ผมประสบเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ย ผมมองไม่เห็นเลย ไม่มี ไม่มี YouTube สมัยก่อน ถ้าผมมาฟัง YouTube มีคนผมขาวๆคนนึงมาพูดมา ผมอาจจะเออเออเออจริงเหรอเราต้องเตรียมตัว ตอนนั้นมันไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะ แต่ตอนนี้พวกคุณมีความรู้แล้วอะ คุณจะอยู่เฉยๆเลย ความเสี่ยง ผมบอกว่าความเสี่ยงไม่ได้เกิดขึ้นจริง Great Depression เนี่ย ตอนนี้ผมตระหนักอยู่ในหัวใจว่าความเสี่ยงในการเกิด Depression เนี่ย เข้าสู่สงคราม หรือว่าความเป็นไปได้ในการที่เศรษฐกิจฟองสบู่แตก หรือแม้กระทั่งการที่ เอ ไอ ป่วนโลก สหรัฐสูญเสียความเป็นผู้นำ เอ ไอ ในอนาคต ก็จะให้ไม่เกิดสงครามโลกที่สามเหมือนกันนะ โครงสร้างโลกใหม่จุดเริ่มต้นก็คืออะไร ที่จริงมีคนหลายคนบอกผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วเมื่อสงครามยูเครนเกิดขึ้นก็คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สาม มิติของสงครามคือภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐกิจนะฮะ มิติทางเทคโนโลยีนะฮะ หรือแม้กระทั่งการที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศสงครามภาษี อันนี้นะผมเกริ่นพวกนี้เนี่ยผมเกริ่นจากความรู้สึกที่ว่าได้ฟังข่าวทั้งวันทั้งคืน แล้วก็มาวิเคราะห์ข่าวเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้หัวสมองผมมัน ดีขึ้นเยอะเลย ผมบอกทุกท่านว่าถ้าท่านมีโอกาสฟังและวิเคราะห์นะแล้วก็ได้มาสังเคราะห์ แล้วจะเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนกันนั่งวิปัสสนา ถ้าคุณนั่งวิปัสสนาบ่อยๆ คุณก็จะเห็นภาพบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น ก็เหมือนการฟัง ฟังและพูด ฟังคิดถามเขียน สุจิปุรินะ แล้วคุณจะเข้าใจบางอย่างที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน รัฐบาลกลางสหรัฐได้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นแสนแสนล้าน แล้วทำไมมันจะเสียตรงไหน มันต้องดีใช่ไหม แต่สิ่งที่เขาตามมาก็คือเขาก็เก็บภาษีมากขึ้นไง ที่จริงมันถูกต้องนะครับ ที่จะเก็บภาษีคนอเมริกันมากขึ้นเพื่อให้เขาลดค่าใช้จ่าย ทุกอย่างถูกต้องหมดครับ แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้คือว่าเขาดันไปลดภาษีอื่นๆเข้าไปด้วยไงทำให้รายได้ที่จากการเก็บภาษี tariff มันขึ้นก็จริง แต่ภาษีอื่นๆมันลดไง มันก็เลยกลับไปวัฏจักรเดิมอ่ะ การแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินก็ยังแก้ไม่ได้อยู่ อันนี้เราก็เลยเข้ามาสู่สิ่งที่ว่าเราอ้างอิงเศรษฐกิจโลกแล้วเนาะ แล้วก็มาอ้างอิงเศรษฐกิจไทยเนี่ย ทำไมประเทศไทยกลัวหมูสหรัฐมากเลยอ่ะ ผมอยากวิเคราะห์ตรงนี้เป็นพื้นฐานว่า เฮ้ย คุณไม่กลัวสตาร์บัคเข้ามาบุกขายกาแฟที่บ้านคุณเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตกาแฟ แล้วก็ประเทศเราก็ไม่มีแบรนด์กาแฟ หรือจะแข่งกับเขาก็แข่งได้อยู่แล้ว แบรนด์อเมซอน แบรนด์อะไรเนี่ย พันธุ์ไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แข่งได้ครับ ไม่กลัว แต่ถ้าไม่กลัวหมูอ่ะ ไอ้โบอิ้งมันจะมาขายเครื่องบินให้เรา เรากลัวไหมโอ้ยไม่กลัวหรอก เราไม่มีเครื่องบินแบรนด์ไทยหรอก โบอิ้งคุณยังไงก็ต้องซื้อโบอิ้งอ่ะ ไม่ซื้ออะไร แอร์บัสเหรอ แอร์บัสก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก ซื้อโบอิ้งก็แล้วกันนะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือทำไมกลัวหมูสหรัฐ เอ่อ ผมอยากจะบอกว่าที่เรากลัวหมูสหรัฐเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยครับ คือประเทศเราเป็นประเทศผูกขาดติดอันดับโลก อืม เราไม่แก้ปัญหาตัวนี้เราไม่สามารถดึงประเทศไทยขึ้นมาได้เลยครับ สินค้าประเทศไทยแพงมาก อืม ได้ต้นทุนต่ำกว่าเขาแต่ขายของแพง ก็แปลว่ามีคนได้กำไรมหาศาล ยกตัวอย่างเช่นในอดีตเนี่ย การผูกขาดสุราในประเทศไทยนี่น่ากลัวมาก และคนไทยติดสุรามหาศาล สุรากำไรกันเป็นหลายเท่าตัว โหคนรวยมหาศาลเพราะสุราเบียร์เนี่ยรวยจริงๆ แต่นี้เริ่มเปิดแอกไปแล้ว คราวนี้มาสู่พลังงานก็เหมือนกัน มาสู่หมูยังเหมือนกันเลย ผมก็ไม่เข้าใจหมูไทยทำไมแพงกว่าหมูสหรัฐได้ นี่เรามาเข้ามาสู่สิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งที่เราต้องจินตนาการว่าถ้าโลกเราเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ไม่มี iPhone ไม่มีชิปขั้นสูง ไม่มี lithography ของ เอ เอส เอ็ม แอล ไม่มีจีน อืม สิ่งที่ผมพูดผมเมื่อสักครู่เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญที่สุดอันหนึ่ง หลายๆอันของโลกเราก็คือ สิ่งที่อเมริกันสร้างมา แล้วอเมริกันก็โดนจีนกำลังจะแย่งไป อเมริกันก็เลยโมโห จีนมาแย่งของอเมริกันไปได้อย่างไร ทั้งๆที่จีนก็เป็นเด็กสร้างของอเมริกันที่อเมริกันสร้างมาแท้ๆ เหมือนกับคุณพยายามจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมา แต่ไม่ได้สร้างแบบบริสุทธิ์ใจนะ สร้างเข้ามาใช้งาน เหมือนกับลูกน้องเก่าอะเฮ้ย ผลิตของให้กูใช้ กูก็เออเออจ่ายจ่ายพิมพ์แบงค์จ่ายไป สักวันหนึ่งลูกน้องคนนั้นมาทำธุรกิจแข่งกับเรา เราก็รู้สึกโกรธโมโหนะฮะ แล้วพยายามเตะตัดขาลูกน้องเก่าคนนั้น จะถามว่าผิดไหมที่เขาจะไปเปิดร้านแข่งกับคุณก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะคนเราต้องเจริญก้าวหน้าคนต้องกินต้องใช้เนาะต้องมีครอบครัวต้องเลี้ยงดูเนาะเขาก็ไปเปิดร้านแข่งกับคุณ คุณสู้ไม่ได้อะคุณทำยังไงเขาไปบุกร้านนั้นแหละพังร้านนั้นเลยครับนั่นคือสหรัฐอเมริกามาเฟียโลกไปบุกร้านนั้นพังร้านนั้นเลยครับ ผลกระทบเชิงลบของเศรษฐกิจอเมริกันนี่เราจะเห็นว่ามันมีหลายๆอย่างที่เขาเสียไปก็คือสูญเสียรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติสูญเสียการตำแหน่งงานสูญเสีย จี ดี พี นะฮะสูญเสียหลายอย่างครับเชื่อสิฮะว่าอเมริกันเนี่ยสูญเสียเยอะมากฉะนั้นผลกระทบมันหลายอย่างมากเลยที่ที่เกิดขึ้นนะวันนี้เราโฟกัสที่ประเทศไทยแล้ว ประเทศไทยเรามีประชากร หกสิบห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า คนเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ปีนี้นะ ก็ว่าตอนนี้อาจจะไม่ถึงแล้วตอนนี้อาจจะเหลือสัก หกสิบห้าล้านแปดแสนอะไรกันเนี่ยอาจจะลดไปอีกสักหลายหมื่นอยู่เพราะว่าประชากรเราติดลบปีละแสนนะฉะนั้นฉะนั้นปีหน้าเราก็จะเหลือ หกสิบห้าล้านแปดแสนนะฮะฉะนั้นเราก็จะบอกว่ามันจะลดไปปีละแสนหรือเปล่ามันจะลดมากกว่านั้นลดลงไปเรื่อยๆเราก็จะสูญพันธุ์ในร้อยปีข้างหน้าฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าเกษตรกรไทยเนี่ยมีจำนวนประชากรอยู่ สิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยมันเป็นภาระหรือว่ามันเป็นรายได้พูดง่ายๆว่าเกษตรกรไทยเนี่ย มันเป็นหนี้สินหรือเป็นทรัพย์สินเนี่ยโจทย์ข้อนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องปกป้องนะครับเพราะถ้าเราไม่มีเกษตรกรไทยเราก็จะไม่มีข้าวกินไม่มีอาหารกินเลยนะครับ ดังนั้นการปกป้องเกษตรกรเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินนะครับแล้วมันก็เป็นหนี้สินความหมายที่มันเป็นหนี้สินเพราะอะไรเพราะเราต้องเอาเงินเนี่ยที่ได้จากทางอื่นเนี่ยมาอุด เกษตรกรซึ่งมันผิดวิธีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำให้ทุกอย่างมันหนี้สินทรัพย์สินมัน balance กันสร้างรายได้ไม่ใช่เป็นค่าใช้จ่ายถ้าดูระบบบัญชีเนาะสภาวะไทยเนี่ยมันย่ำแย่เนี่ยมันก็มีส่วนนะครับที่เราต้องมาดูว่าการขายปลีกในประเทศไทยเนี่ยมันมีการตกต่ำไปอย่างเละเทะพูดง่ายๆเอายกตัวอย่างก็ได้ เอ็ม เค Suki กำไรลดลงครึ่งหนึ่ง After You ลดยอดขายลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะบริษัทต่างๆเนี่ย มีปัญหาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วเราก็จะบอกว่าในตัวเลข คิว สอง ที่ผ่านมาเนี่ยมันตกต่ำนะแต่ผมอยากจะใช้บทความของดร.กอบศักดิ์มาเป็น guideline ในการคุยท่านก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆผมก็ฟังบ่อยๆนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ท่านบอกว่าเก่งกับเฮงประเทศไทยมีอะไรท่านบอกว่าเฮงอย่างเดียวเก่งไม่มี ความจริงอันขมขื่นเราไม่เคยเก่งครับความจริงอันขมขื่นเราไม่เคยคิดว่าตัวเองไม่เก่งครับคือเราคิดตัวเองเก่งอะ แต่เราไม่เก่งอะไรบ้างเราต้องยอมรับตัวเองว่าไทยไม่เก่งไม่เก่งในเรื่องเชิงบริหารรัฐไม่เก่งในเรื่องการศึกษาไม่เก่งในเรื่องการพาณิชย์อุ้ยทำไมไม่เก่งเยอะขนาดนี้นะข่าวร้ายทุกวันเศรษฐกิจตกต่ำหนี้สินครัวเรือนเพิ่มพิซซ่าดิ่งพิซซ่าไม่ใช่ไม่ใช่อาหารนะครับ พิซซ่าคือคะแนน ของเด็กไทยที่ไปทำข้อสอบตกต่ำไปทุกปี นักท่องเที่ยวหาย คอร์รัปชันเฟื่องฟู ฟังแล้วหดหู่ไหมครับ ฟังแล้วหดหู่มากเลย ความเฮงเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ความเก่งมันไม่มีเนี่ยน่าเศร้านะฮะสิ่งที่อยากจะบอกว่าจีนและอินเดียถูกสหรัฐกัดกดดันทางสงครามการค้าอย่างแรง รัสเซียติดลมสงครามยูเครน สามสิ่งนี้มันมีผลกระทบต่อประเทศไทยมากงั้นเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าความจริงก็คือความเฮงที่ฟ้ามาโปรดมันไม่มีอีกแล้ว มันมีแต่ความเฮงที่หายไปนะนั่นแหละครับ เราเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์โลก Safe Haven จะทำให้เราเกิดขึ้นมาได้อีกไหม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่หลายๆคนก็เริ่มจะมาลงทุนที่ Safe Haven นะฮะ เพราะอยู่ที่จีนรัสเซียอินเดียมันเสี่ยงเกินไป มาอาเซียนไหม อาเซียนได้รับอานิสงส์เต็มๆนะฮะ ความเฮงมาเยือนไหม อันนี้คืออยู่ความสามารถครับ ถ้าเรามีความสามารถความเฮงก็จะมาเยือนเรา ถ้าอยู่เฉยๆก็ได้โอกาสทองอีกแล้วนะฮะ ความเฮงมาเยือนอีกแล้ว ปรากฏว่าความจริงอันน่าแปลกประหลาดคือรัฐบาลโคตรไร้ฝีมือ แต่ว่า บี โอ ไอ กลับทะลุหนึ่งล้านล้านบาท ในครึ่งปีแรก โอ้ย <laughs> เฮงมาเยือนอีกแล้วนะฮะ เงินลงทุนอนาคต Data Center Semiconductor อี วี พี ซี ดี ว่ากันไปนะแต่สิ่งที่มาเนี่ยมันก็นำความลำบากมาด้วยนะ อย่างยกตัวอย่างเช่น Data Center เนี่ยมันมันกินน้ำกินไฟเยอะมหาศาล เราควรจะมีพลังงานนิวเคลียร์ไหมเพื่อจะผลิตไฟป้อน Data Center เราควรจะเป็นทำเลที่อยู่ครึ่งโลกระหว่างจีนกับอินเดียพอดีไหม ภูมิรัฐศาสตร์ทำให้เรารอดอยู่รอดปลอดภัยไหม เรามีพรสวรรค์ไหมแซนซีซันเรามีแน่ๆนะฮะแต่เราไม่มีฝีมือเนี่ยคือสิ่งที่เจ็บใจมาก ฉะนั้นเราก็มาสรุปข้อหนึ่งก็คือว่าคนไทยทำงานเก่งไหมดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือเก่งหรอกครับ เพราะว่าเรียนหนังสือเก่งก็คือทำข้อสอบเก่งไง ไอ้ข้อสอบที่คุณทำได้เก่งเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตจริงไง ในชีวิตจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ข้อสอบที่ผมเรียนมานี่ผมว่าโอ้โหข้อสอบมันยากมากเลยอะโอ้โหมันมีเทคนิคซับซ้อนมากเลยกว่าจะหาคำตอบมาได้ แต่ถามว่าในชีวิตจริงคุณได้ทำไหม <laughs> วิศวกรทั้งหลายในโลกนี้ผมจะบอกว่าวิศวกรไทยเนี่ยด้อยโอกาสมากที่สุดอะคุณไม่เคยได้ดีไซน์อะไม่เคยได้ดีไซน์ โอกาสดีไซน์น้อยมาก ผมก็ชื่นชมคนที่โอมีโอกาสได้ดีไซน์เนาะ แต่ส่วนมากมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก เราเป็นวิศวกรที่หน้าที่ซ่อม หน้าที่บำรุง หน้าที่ทำหลังจากที่เขาได้ดีไซน์มาแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่เจ็บปวดมาก เราไม่มีนวัตกรรม เราไม่มีการวิจัยพัฒนา เราไม่มีการสร้างไง เรามีแต่การใช้ไง วิศวกรใช้อ่ะดังนั้นเรียนให้ตายเถอะ มันก็ไม่ได้สร้างไง ผมเสียดายจริงๆ มันสมองเรานี่สุดยอดทั้งนั้นนะ แล้วคนเก่งๆส่วนมากไปเป็นหมอ คนเก่งๆส่วนมากไม่ได้เป็นวิศวกรหรอก แล้วหมอเป็นอาชีพที่ดีมากนะ แต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เหนื่อยมาก ผมเข้าใจ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอฉลาดเยอะมากเลย แต่หมอส่วนมากอาชีพหมอจะเป็นอาชีพที่จำเป็นหลัก วิเคราะห์ ก็เยอะนะฮะแต่ว่าอาศัยที่วิเคราะห์เยอะเนี่ยทำให้หมอเก่งเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะบอกว่าเราใช้ความเฮงเป็นฐานสู่การปฏิรูปเราไม่ได้ใช้ความเก่งเป็นฐานการปฏิรูปอันนี้ถ้าคลิปมันเป็นคลิปบ่นผมก็ไม่อยากพูดเนาะแต่ว่ามันเป็นคลิปที่ว่าบ่นแล้วรู้ปัญหาแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงปฏิรูปกันยังไงสิ่งที่แรกที่เราต้องปฏิรูปเลยผมบอกไปแล้วตั้งหลายครั้งแล้วว่าค่าไฟที่เวียดนาม สองจุดสาม ค่าไฟที่มาเลเซีย สองจุดสามเจ็ด แล้วประเทศไทยมันเป็นเทวดาไงค่าไฟที่ สี่จุดหนึ่ง ทั้งๆที่รัฐ support ด้วยนะมันทำไมแพงขนาดนั้นเหมือนว่าคุณผลิตของอ่ะคุณผลิตได้แพงแล้วคุณจะอยู่กับใครสู้กับใครได้คุณผลิตไฟยังแพงเลยอ่ะก็คือประสิทธิภาพอันแรกก็ตกแล้ว อันที่สองคือน้ำมัน เฮ้ยน้ำมันที่เวียดนามยี่สิบเจ็ดบาทน้ำมันประเทศไทยแม่งสามสิบสามบาทผมบอกว่าเฮ้ยเพราะอะไร เนี่ย ตอบได้ไหมอ่าปัญหาที่สองแล้วเนาะ ปัญหาที่สามคือ innovation อ่ะนวัตกรรมอ่ะคุณสร้างได้เท่าไหร่ นะการลงทุนเรื่องสมองเป็นยังไง ระบบราชการคุณเป็นยังไงเนี่ยอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่นี่ผมพูดแค่ว่าเราต้องทำอะไรเนาะดังนั้นเราเราพูดเลยเนาะอันที่หนึ่งปฏิรูปพลังงานเตรียมระบบน้ำไฟให้กับ Data Center อี วี อันที่สองเราต้องมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จะทำงานอย่างจริงจังขยายการใช้พลังงานหมุนเวียนลดการใช้ แอล เอ็น จี ทุกวันนี้เรายังส่งเสริมการใช้ แอล เอ็น จี อยู่เลยซึ่งมันผิดเป้าหมาย แอล เอ็น จี คือพลังงานสกปรก มันอาจจะสะอาดกว่าน้ำมันแต่มันก็ยังสกปรกอยู่ครับเพราะมันเป็นคาร์บอนมันเป็นปิโตรเลียมนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้มันสะอาดแล้วก็ทำให้มันดีและทำให้มันถูก อันที่สองคือทำ Innovation Free Zone ให้ไทยเป็น sandbox ของอาเซียนนะ ลงทุนเรื่องสมอง อย่าลงทุนเรื่องอาวุธนะ ฉะนั้นการทำให้คนไทยมี skill เรื่อง เอ ไอ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญมากคืออันดับที่สี่นี่คือการปฏิรูปราชการของรัฐบาลดิจิทัลอย่างจริงจังกิโยตินก็คือการตัดเฉือนสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปตัดกฎหมายห่วยๆออกไป One Stop Service ออนไลน์ลงทุนต่างๆต้องรวดเร็วทันใจปฏิรูประบบ เอฟ ดี ไอ ใหม่ภาษีดิจิทัลภาษีสิ่งแวดล้อมทำใหม่นะฮะอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราผมพูดอย่างนี้ เอ ไอ เนี่ยจะคืออะไรที่โคตรมหัศจรรย์มันมหัศจรรย์ตรงไหนทราบไหมครับมันจะทำให้คนตกงานหนึ่งล้านคนภายในอีกสามปีข้างหน้าและอีกสามล้านคนในอีกสามปีข้างหน้า เอ ไอ คือ perfect storm คือสิ่งที่ระเบิดน้ำตุ้มคุณเคยเห็น rain bomb ไหมครับ rain bomb มันมาทีหนึ่งเนี่ยผมเคยเจอครั้งหนึ่งในเชียงใหม่เนี่ย โอ้โหมันท่วมแบบรวดเร็วทันใจจริงๆเทน้ำโค้มลงไปในเวลาอันสั้นเนี่ยน้ำมันก็เจิ่งนองครับแล้วทำความเสียหายมหาศาล เอ ไอ ก็เหมือนกันครับมันกำลังจะเจิ่งขึ้นมาแล้วครับ เอ ไอ สร้างความหายนะ disruption แต่ เอ ไอ มันก็ทำให้พืชผลเจริญงอกงามก็คือสาดลงไปในต้นไม้ต้นไม้ก็เติบโตได้ สาดลงไปในที่แห้งแล้งที่แห้งแล้งก็ชุ่มฉ่ำนั่นนะครับคือ เอ ไอ มันมีสองด้านอ่ะมันทำลายด้วยทำลายความสกปรกออกไปล้างออกไป แล้วมันก็สร้างใหม่ขึ้นมาคือความเจริญงอกงามขึ้นมาด้วยความชุ่มชื้นนะครับฉะนั้น เอ ไอ ต้อง reskill ก็จะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ Upskill สามารถสร้าง Data Center ขึ้นมาได้ อี วี สร้างขึ้นมาได้ทำให้มี Data Analysis ทำให้มีพลังของการแก้ปัญหานะครับ เอ ไอ ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ Healthcare นะการดูแลผู้สูงอายุนะครับ Creative Economy แล้วก็ Tourism Economy ก็จะสร้างขึ้นมาด้วย เอ ไอ เอ ไอ Matching Platform ก็จะสามารถจับคู่แรงงานกับผู้ตกงานได้ เอฟ ดี ไอ ก็ต้องใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อน เราจะเลื่อนตัวเองสู่ฐานของความเฮงเนี่ยไปสู่ของการปฏิรูปอย่างจริงจัง ไทยเราไม่ได้เก่ง เราไม่ได้เฮง แต่เราพยายาม เหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ผมเป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่ง เป็นคนไม่ค่อยเฮงเนี่ยซวยมาหลายที ในชีวิตซวยมาหลายครั้ง แต่ผมมีความพยายาม เพราะฉะนั้นถ้ามีความพยายามแล้วมันก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ไหม คือเราอย่าไปพึ่งคำว่าเก่งกับเฮงมากเกินไปอ่ะ ถ้าเราพึ่งคำว่าเก่งกับเฮงมากเกินไป เราจะเกิดแบบเจอปรากฏการณ์ที่เราจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ยกูเก่ง กูไม่แคร์ กูไม่สน เฮ้ยทำไงก็สำเร็จเพราะเฮงเว้ย ทำไงก็ถูก เก่งบวกเฮงเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่คุณรู้ไหมมันสร้างความหายนะได้ยิ่งกว่าอะไรในโลกเลย ถ้าคุณขาดคำว่าความพยายาม เพราะมันจะทำลายคุณเนี่ยคำว่าเก่งกับเฮง ส่วนมากคนที่มีความสามารถในชีวิตนะ เขามีสามอย่างเก่งเฮงและพยายาม ไม่มีใครมีสองอย่างแล้วเจริญก้าวหน้าแล้วครับ แต่ประเทศไทยเรามีอย่างเดียวอะคือเฮง เราขาดสองอย่าง เรากำลังจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเฮงและเก่งและพยายาม ถ้าสามภาษาเนี่ยผมการันตีเลย ประเทศไทยคือเสือตัวที่หก อ่า เสือตัวที่ห้าเวียดนามเอาไปละให้เขาไปเถอะ สู้เขาไม่ได้หรอก ยังไงก็สู้ไม่ได้ คือผมไปเวียดนามทั้งสองสามครั้งแต่ผมเห็นในสิ่งที่ที่ต่างๆมากเลยอะเวียดนามคือคนจีนอ่ะนี่คือคนจีนอ่ะ แต่เป็นคนจีนที่ไม่ใช่คนจีน อ่า และอีกอย่างเขามีส่วนแตกต่างกับคนจีนหลายอย่าง แต่ก็มีคนส่วนเหมือนคนจีนหลายอย่าง อ่า เอาว่าคล้ายๆกับเกาหลีญี่ปุ่นแล้วกัน เกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มีความเป็นคนจีนหลายอย่าง แต่ไม่ใช่คนจีนหลายอย่าง เวียดนามเป็นแบบนั้นครับ แล้วคนไทยล่ะ บังเอิญคนไทยนี่มีคนที่เชื้อสายจีนเยอะมาก ผมไม่รู้นะแวดวงผมนี่ผมเจอมันจนส่ายหัว มันเยอะเกินเยอะจนจริงๆแต่ว่าพอดีผมอยู่ในเมืองอยู่ในแวดวงคนจีนมันก็เลยเจอแบบนี้เนาะ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในชนบทมันก็จะเจอแต่คนไทยหมดอะนี่สิ่งที่อยากจะบอกว่าเราก็รู้สึกถึงวัฒนธรรมจีนว่ามันเป็นยังไงเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าคำว่าชิโนซาเฟีย อินเดียนาซาเฟีย ก็คือโลกของอินเดีย โลกของจีน มันอยู่สองข้างนี่เห็นไหม แล้วเราอยู่กึ่งกลาง แต่ไทยเราเนี่ยมีความเข้มข้นของ Indianization สูง เวียดนามมีคำว่า Chinalization สูง แต่เขาไม่ใช่จีน เราก็ไม่ใช่อินเดีย เราจะเลยเห็นในสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าความเข้มของวัฒนธรรมเนี่ยมันจะแสดงออกบางอย่างหลายอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเวียดนามแม่งโคตรขยันน่ะ ผมเคยคุยกับคนเกาหลีเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนนะ แล้วมีคนเกาหลีบอกผมว่า เฮ้ย คุณว่าคนญี่ปุ่นขยันไหม บอกโอ้ยโคตรขยันเลยมันทำงานสามทุ่ม คนเกาหลีบอกไม่ใช่แล้ว คนเกาหลีขยันกว่า คนเกาหลีทำงานยันเช้า <laughs> ผมไม่ดูหนังเกาหลีผมตกใจอ่ะบ่อยๆที่บอกโต้รุ่งโต้รุ่ง ถ้าคุณมาคุยกับคนไทยนะหลังห้าโมงเย็นเขาก็เดือดร้อนแล้วคุณไม่ต้องงานโต้รุ่งญี่ปุ่นบอกว่าทำงานสามทุ่มคนเกาหลีบอกว่าโต้รุ่ง เรื่องธรรมดาผมก็ไปถามคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็บอกว่า คนเกาหลีไม่ขยันกว่าเราอีกเว้ย คนญี่ปุ่นพูดนะผมก็บอกเออมึงควรเจริญนะเกาหลี ขยันขนาดนั้นนะ แล้วมาดูประเทศไทยอ่ะโอ้โห คนเวียดนามก็เป็นแบบนั้นนะโคตรขยันเออมันก็เป็นสิ่งที่เราคุณไม่ต้องพูดคนคนจีนเนาะถ้าย้อนกลับไปในในอดีตเนี่ยคนจีนก็โคตรขยันนะ จะไปประสบความสำเร็จได้ยังไงมันขยันขนาดนั้นอ่ะมันขยันไม่พอนะมันเก่งด้วยนะเออบอกให้ คือคนจีนมันเยอะไงเปอร์เซ็นต์คนเก่งมันก็เลยเยอะตามนะจริงๆคนจีนโดยทั่วไปโดยเฉลี่ยก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกคนโง่เยอะ คนขี้เกียจก็เยอะแต่คนมันเยอะไงแต่แล้วมันมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เขาทำมันคือเขาแข่งขันกันสูงมากเลยเขาเลยสามารถสร้างคนที่มันมีประสิทธิภาพออกมาได้และมันสร้างคนเลวมาเยอะด้วยคือคุณอย่ามองแง่โลกในแง่เดียวเนาะ โหคนจีนชั่วๆแม่งเยอะชิบหายแต่มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะคนเก่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าง่ายๆอย่างนี้นะคนโดยเฉลี่ยก็อาจจะสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนเก่ง สิบเปอร์เซ็นต์ คนชั่ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันคูณไปแล้วมัน หนึ่งร้อยสี่สิบล้านคน คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไอ เอาว่าคนเก่งนะหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนชั่วมันสิบสี่ล้านอ่ะไอ้สิบสี่ล้านเนี่ยมันมหาศาลนะ ถ้าเทียบตัวเลขแล้วฉะนั้นคุณมองนี่ไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนเก่งโหมันเยอะจริงๆคนชั่วมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูมากไปเนาะอันนี้คือโจทย์ข้อหนึ่งครับที่ผมจะฝากทุกคนว่าถ้าเราอยากให้ประเทศไทยเราทั้งเก่งทั้งเฮงทั้งพยายามทั้งขยันพยายามคือขยันเนาะเก่งเฮงขยัน การันตีว่าชีวิตนี้คนรวยแน่นอน ไม่มีทางจนแต่คนสมัยใหม่เนี่ย ผมถามหมอวิรัตวันก่อนไปคุยท่านเป็นนายกสโมสรนักพูดล้านนาท่านบอกว่าคนไทยเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยอยากรวยเร็ว อะไรที่มันรวยเร็วๆเอามาทำทำไอ้อื่นไม่ทำ <laughs> ผมเห็นด้วยกับท่านนะครับก็เลยคิดว่าถ้าไทยเราคนรุ่นใหม่เป็นแบบนั้นเนี่ยสงสัยจะไม่มีโอกาสคือคุณต้องขยันและอดทน และคุณต้องเก่งเฮงเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันไม่มีเฮงไม่ได้นะครับไม่มีเฮงไม่รวยครับ แต่ถ้าคุณไม่มีสองอย่างนี้เก่งกับพยายามต่อให้คุณเฮงให้ตายก็ไม่รวยครับขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร